สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่อง NEWKUNG วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่ม Baby Three นี่ก็อยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้มาในราคาอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ก็กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน น่ารักมาก ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมี นี่ลายนามตามนี้เลย ผมเรามาแกะกันเลย แกะไปพร้อมๆกันนะทุกคน โอ้โห แกะครั้งแรก จึงจึง นี่ ก็ฉีกแล้วเรียบร้อย ผมดู 3 2 1 จึง จึง จุ๊บ นี่ผมได้ตัวนี้นะ ทุกคน น่ารักมาก การ์ด Baby Three v.3 นะทุกคน v.3 คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม